วันนี้ดิฉันมาตามคำเรียกร้องนะคะว่า เอ๊ะนอกจากผลไม้ที่ไม่ควรทานแล้วเนี่ย เนื้อสัตว์มีอะไรบ้างไหมที่ไม่ควรทาน เรียนอย่างนี้ค่ะ โรคกรดไหลย้อนเป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรม และเกิดจากความผิดปกติของระบบย่อยและการดูดซึม ดังนั้นการที่เราจะช่วยให้ระบบย่อยของเราทำงานได้ดีก็คือ เราจะต้องช่วยเขาตั้งแต่การเคี้ยวอาหารในปากเลย เพราะตรงนี้จะเป็นช่องทางในการที่จะนำพาให้อาหารที่เรากินเนี่ยสามารถที่จะถูกย่อยให้ละเอียดขึ้น ถ้าเริ่มต้นที่ปากเนี่ยแล้วเรายังเคี้ยวอาหารได้ไม่ละเอียดพอเนี่ยค่ะ มันจะกลายไปเป็นภาระของกระเพาะ คือแทนที่มันจะละเอียดตั้งแต่ในปาก เมื่อมันไม่ละเอียดนะคะ พอเรากลืนลงไปแล้วไปอยู่ที่กระเพาะเนี่ย กระเพาะเขาจะต้องเรียกน้ำย่อยออกมาเพื่อที่จะมาย่อยอาหารกลุ่มนี้ ซึ่งน้ำย่อยในกระเพาะเนี่ยค่ะ เขาก็จะย่อยประเภทเนื้อสัตว์ แต่ถ้าในปากเนี่ยมันจะย่อยแป้งมันจะคนละอย่างกัน ดังนั้นค่ะ เวลาที่เราเคี้ยวในปากได้ไม่ละเอียดพอ พอมาถึงกระเพาะแล้วเนี่ย น้ำย่อยที่จะใช้ในการย่อยแป้ง มันก็จะมีน้อยกว่าที่จะย่อยเนื้อสัตว์ ดังนั้นมันกลายเป็นว่าย่อยได้ไม่ดีอีกแหละ มันก็จะเหลือเป็นของเสียตกค้าง ถ้าเผื่อว่าอาหารที่เรากินเนี่ยมีความละเอียดพอ มันก็จะสามารถทำงานต่อไปโดยการเคลื่อนลงไปที่ลำไส้เล็กเพื่อที่จะไปทำการย่อยอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งแต่ละส่วนของอวัยวะเนี่ยค่ะมันมีการย่อยที่ไม่เท่ากัน เนื้อสัตว์เนี่ยค่ะ ถ้าเผื่อว่าเป็นเนื้อสัตว์ใหญ่ เช่นเนื้อวัว เนื้อควาย หรือเนื้อแดงนั่นแหละ ปกติแล้วถ้าคนเป็นกรดไหลย้อนแนะนำให้เลี่ยงก่อน เพราะอะไร เพราะมันจะย่อยยาก ด้วยความย่อยยากของเขามันใช้เวลาในการย่อยนาน มันทำให้น้ำย่อยเนี่ยอยู่ในกระเพาะค้างอยู่ในกระเพาะเนี่ยนานเกินไป มันมีโอกาสที่จะทำให้กระเพาะที่บางคนอาจจะกำลังอ่อนแออยู่ หรือว่ามีแผลอยู่บ้างเนี่ย มันก็กลายเป็นว่ามันจะมีแผลใหญ่ขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะเสียสมดุลมากขึ้น เราจึงให้หลีกเลี่ยงเป็นเนื้อแดง เนื้อวัว เนื้อควาย เนื้ออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเนื้อแดง แล้วเนื้อหมูล่ะ เนื้อหมูก็เนื้อแดงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นค่ะ เนื้อหมูเนี่ยย่อยได้ง่ายกว่าเนื้อวัว แต่ก็คือย่อยยากพอสมควร ดังนั้นให้เคี้ยวให้ละเอียด ถ้าคุณผู้ชมมีอายุแล้วก็ฟันไม่ดีค่ะ ก็แนะนำว่าให้สับให้ละเอียด แล้วก็มาเคี้ยวอีกทีหนึ่ง เขาบอกว่าอาหารเนี่ย ถ้าจะเคี้ยวให้ละเอียดจริงๆเนี่ย การกินหนึ่งคำเนี่ยนะคะ จะต้องเคี้ยวถึง สี่สิบ ครั้ง จะช่วยให้มันละเอียดจริงๆ แล้วก็สามารถที่จะเคลื่อนต่อไป แล้วก็ช่วยให้ร่างกายทำงานเบาลง นอกจากเนื้อแดงแล้วค่ะ ก็คงมาถึงคิวของไข่แล้วล่ะนะคะ หลายคนก็บอกโอ้ก็ไปศึกษาจาก ออนไลน์มา ห้ามกินไข่ บางคนก็บอกว่าให้กินได้ จนงงไปหมดว่าสรุปแล้วจะกินหรือไม่กิน คืออย่างนี้ค่ะ ปกติแล้วอาหารเนี่ยนะคะ มันมีทั้งคุณและโทษ เราต้องรู้ก่อนว่าขณะนี้เนี่ยร่างกายของเราเนี่ยอยู่ในสภาวะไหน มีปัญหาสุขภาพอะไร มีอะไรบ้างที่เป็นของต้องห้ามและเพราะอะไร ไม่ว่าเราจะกินหรือเราจะไม่กินอะไร มันจะต้องมีสาเหตุ มันจะต้องมีเหตุผลในการกินและไม่กิน อย่างสมมติไข่เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นคนที่มีปัญหามะเร็ง บางตำราและผลงานวิจัยจะบอกเลยนะคะว่าไม่ควรกินไข่ เพราะอะไร เพราะว่าไข่เนี่ยค่ะมันจะมีโปรตีน อะมิโน โมเลกุลบางตัวที่เป็นอาหารชั้นดี ชั้นเลิศของมะเร็ง มันจะทำให้มะเร็งโตเร็วเหมือนกับการกินน้ำตาลนั่นแหละค่ะ ทีนี้มาถึงคนที่เป็นกรดไหลย้อน ไข่กินได้ไหม กินได้ค่ะ แต่อย่ามาก เพราะอะไร เพราะในไข่แดงมันก็มีไขมัน ด้วยเงื่อนไขนี้เอง เราก็มามองอีกด้านหนึ่งของเหรียญว่า แล้วถ้าประโยชน์ของมันล่ะ มีไหม ในไข่มีประโยชน์แน่นอน ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมจะกินก็กินได้ค่ะ สำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ กินได้ค่ะ วันละหนึ่งฟอง ทั้งไข่แดงและไข่ขาว แต่ถ้าจะกินมากกว่าหนึ่งฟอง ก็เอาไข่แดงออก แล้วก็กินไข่ขาว แบบนี้ นอกจากนั้นค่ะ โปรตีนจากถั่วเปลือกแข็ง ซึ่งถั่วเปลือกแข็งนี้เอง ขอยกตัวอย่างก็คือถั่วเหลือง เราควรรู้ว่าถั่วเปลือกแข็งโดยเฉพาะยิ่งยิ่งถั่วเหลือง เมื่อกินไปแล้วมันจะทำให้ร่างกายเกิดเป็นลมเกิดเป็นแก๊สเกิดขึ้น สำหรับคนเป็นกรดไหลย้อน โปรตีนจากถั่วเปลือกแข็ง เราก็จะงดกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นสาเหตุที่ทำให้มีปัญหาลมแล้วก็แก๊สในร่างกาย ดังนั้นเมื่อเราห้ามถั่วเปลือกแข็งนั่นหมายความว่าผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากถั่วต่างๆที่เป็นถั่วเปลือกแข็งเนี่ยเราก็หลีกเลี่ยงก่อน ไม่ว่าเราจะเอาถั่วไปทำอะไร เช่นเอาถั่วไปทำน้ำเต้าหู้ เอาถั่วไปทำเต้าหู้แข็ง เอาถั่วไปทำเต้าหู้อ่อน หรือเอาถั่วไปทำอะไรผลิตภัณฑ์ที่มาจากถั่วเปลือกแข็งไม่ควรทานค่ะ นอกจากนั้นนมค่ะ นมจากสัตว์ทุกชนิดมีผล บางคนอาจจะแย้งว่า อ้าว ก็นมมันมีประโยชน์ไง ใช่ค่ะมีประโยชน์ แต่มีประโยชน์สำหรับใคร แน่นอนนะคะ ถ้าเป็นเด็กที่กำลังเจริญเติบโตอยู่ในวัยเจริญพันธุ์ทานได้ค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมอายุ สี่ห้าสิบ แล้ว เลยวัยเจริญพันธุ์แล้วค่ะ เป็นวัยที่จะต้องดูแลตัวเองจากความเสื่อม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีปัญหากรดไหลย้อน หลีกเลี่ยงนมจากสัตว์ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดลมเกิดแก๊ส ในขณะเดียวกัน นมก็จะมีสารก่อมูลก่อเมือก ถ้าคุณบางคนมีปัญหาเรื่องของเซลล์มะเร็งอยู่ในร่างกาย ซึ่งแน่นอนทุกคนเป็นค่ะ เป็นแต่เพียงว่าเรามีปัจจัยอะไรไปเอื้อที่จะให้เซลล์มะเร็งมันโต อันนี้ก็คือปัญหาอย่างหนึ่ง ทานได้ค่ะ แต่อย่าเยอะ อาหารทุกชนิดที่ดิฉันพูดมา แม้ว่าจะเป็นอาหารแสลงของคนเป็นกรดไหลย้อนก็ตาม เราคงต้องดูนะคะว่าอาการของคุณณขณะนั้นอยู่ในระดับไหน ถ้าเป็นอาการเริ่มต้นทานได้ค่ะ แต่อย่าเยอะและอย่าบ่อย แต่ถ้าอาการระหว่างที่มันกำลังกำเริบ เว้นเถอะค่ะ เว้นก่อน ให้หายก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ แต่อาหารต้องห้ามเลยแน่ๆนะคะ แล้วไม่ได้เลยคืออาหารเผ็ดค่ะ พริกเม็ดเดียวก็สามารถสร้างปัญหาให้กับชีวิตของใครบางคนจนกระทั่งต้องเข้าโรงพยาบาลได้เช่นกัน ถ้าวันนี้คุณอยากหายจากปัญหากรดไหลย้อน ติดต่อปรึกษาได้นะคะ ดิฉันเซตเวลาไว้ให้ สิบห้า นาที โดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆ แล้วถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ แชร์โพสต์ค่ะ แล้วก็เซฟคลิปนี้เก็บไว้นะคะ เพื่อที่จะไว้ในการดูแลสุขภาพของตัวเอง หรือแชร์ให้กับเพื่อนๆ เพื่อที่ว่าเพื่อนของคุณก็จะได้มีสุขภาพที่ดี ขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปนี้มีสุขภาพที่ดี ถึงเวลาที่คุณจะหายจากปัญหากรดไหลย้อนแล้วค่ะ เป็นแต่เพียงว่าที่ผ่านมาเรายังไม่ได้เจอกัน การที่เราเจอกันไม่ใช่ความบังเอิญแน่นอน แล้วเราพบกันในคลิปสุขภาพครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ